ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Kitchen Stadium แห่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ การแข่งขันการทำอาหารนั้นสนุกสนานและสร้างสรรค์ก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งเชฟผู้ท้าชิงของเราวันนี้นะครับต้องบอกว่าเก๋ามากๆนะครับอยู่ในวงการอาหารเนี่ยมากว่า สี่สิบ ปีนะครับเป็นเจ้าแห่งสังเวียนการประลองทำอาหารเนี่ยมาแล้วทั้งไทยและเทศได้รางวัลมามากมายเลยทีเดียว แถมยังได้ทำงานมาแล้วนะครับในโรงแรมระดับ ห้า ดาวมาแล้วทั่วโลก เชิญพบกับเขาเลยครับ เชฟไผ่ครับ สวัสดีครับ และนี่ก็คือเชฟไผ่พงธรนะครับผมและที่เดินมาด้วยก็คือคุณประสิทธิ์โอเจริญนะครับตำแหน่งรักษาการผู้จัดการทั่วไปนะครับโรงแรมเอทัสโฮเทล นะครับวันนี้มาให้กำลังใจเชฟไผ่ด้วยตัวเองเลยเป็นไงครับมีความมั่นใจในตัวเชฟไผ่มากน้อยแค่ไหนครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าประสบการณ์ของเชฟเนี่ยจะสามารถคว่ำเชฟกระทะเหล็กได้แน่นอนครับวันนี้
โอ้โหมั่นใจอย่างนั้นเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับ แล้วจากประสบการณ์ทั้งหมดที่เคยได้ร่วมงานกับเชฟไผ่มานี่ที่เด็ดของเชฟไผ่นี่คืออะไรครับ
ที่เด็ดของเชฟไผ่เนี่ยเป็นเป็นคนที่ สามารถครีเอทีฟอาหารนะครับได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอาหารตะวันตกนะครับ
ครับ ครับ
การผสมสูตรอาหารสามารถทำได้อย่างกลมกลืนแล้วก็ รับรองว่าไม่ตกเทรนด์แน่นอนครับ
โอเคครับผม เอาครับต้องขอบคุณคุณประสิทธิ์มากนะครับเดี๋ยวเชิญคุณประสิทธิ์ประจำที่ก่อนครับ เป็นไงครับเชฟครับยังมั่นใจอยู่ไหมครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ครับแน่นอนครับ
เอาละครับถ้างั้นเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เรามีเชฟกระทะเหล็กท่านไหนบ้างครับ เชฟไผ่ครับ
ครับ
จะเลือกท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กท่านไหนครับ
ผมเป็นเชฟอาหารไทย ผมต้องการเลือกเชฟเอียนครับ แต่เชฟเอียนเป็นคนไทย เราต้องสู้กันด้วยความเป็นไทย
ผมเองก็พร้อมแล้ว ที่จะทำอาหารไทยในสไตล์เชฟกระทะเหล็ก
เอาละครับ เมื่อเชฟเอียนเชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรปถูกท้าทายให้ประชันกันด้วยรสชาติอาหารไทย เชฟกระทะเหล็กจะรังสรรค์รสชาติความเป็นไทยออกมาได้เผ็ดร้อนหรือไม่ ถ้าผมจำไม่ผิดในโลกของเรามีวัตถุดิบชนิดหนึ่งที่ใช้เป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบางชนิดซึ่งแตกต่างกันด้วยขนาดแต่กลับเหมือนกันด้วยรูปร่างเป็นวัตถุดิบคุณภาพที่นิยมนำมาประกอบอาหารของคนทุกเพศทุกวัยจากทั่วทุกมุมโลกและในวันนี้ผมก็อยากให้เชฟของประเทศไทยได้ลองรังสรรค์วัตถุดิบชนิดนี้ให้แปลกใหม่และน่าทานดูบ้าง
เชฟไผ่เคล็ดลับชัยชนะของคุณในวันนี้คืออะไร
ผมจะเอาชนะด้วยฝีมือไม่ใช่เครื่องมือ
เชฟเอียน เคล็ดลับที่คุณจะเอาชนะ คืออะไร
ประสบการณ์เทคนิค และความเชี่ยวชาญในสนาม
และวัตถุดิบหลัก ก็คือ วัตถุดิบหลัก ก็คือ ไข่
สำหรับวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือไข่ซึ่งถือเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในทุกครัวเรือนและมีประโยชน์มากมายเหมาะสำหรับทำเมนูอาหารง่ายๆได้หลากหลายเมนูแต่เชฟจะเนรมิตเมนูไข่ออกมาให้แปลกใหม่และน่าสนใจนั้นไม่ง่ายเลยทีเดียวและในวันนี้กับการท้าชิงระหว่างผู้ท้าชิงเชฟไผ่และเชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรปเชฟเอียนกับเวทีการแข่งขันประชันฝีมือทางด้านอาหารอันน่าตื่นเต้นกำลังรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ
การแข่งขัน จะเริ่มต้นณบัดนี้ อะไรคูซีน
เริ่มต้นกันนะครับกับการแข่งขันการทำอาหารกับโจทย์วัตถุดิบหลักไข่ครับ
Let's get ready to rumble! เชฟเอียนครับอ่าแล้วนี่ก็คือเป็นการปลุกตัวเองนะครับของเชฟเอียนทุกครั้งนะให้ alert เป็นการเหมือนกับแบบว่ากระตุ้นให้ตัวเอง alert ขึ้นมาก่อนที่เราจะเริ่มการแข่งขันทุกครั้ง
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้เลือกที่จะหยิบไข่นกกระทาก่อนนะครับ ส่วนทางเชฟไผ่นะครับก็รู้สึกจะเป็นไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่ไก่ไข่เค็ม
ไข่เค็มแบบสุก
นะครับ
แบบดิบ
แบบ จะรอดกันไหมเนี่ยวันนี้
แล้วก็รู้สึกจะหยิบไข่เป็ดไปด้วยนะครับ ทางเชฟเอียนก็มีไข่นกไข่นกกระทาไข่จระเข้
ด้วย
ไข่นกกระจอกเทศด้วยค่ะ ว้าวแต่อันนี้แม้จะรีบขนาดไหนก็ต้องมือเบานะคะก็เรียกได้ว่าใช้ใช้ไข่ทุกประเภทที่มีในวันนี้เลยใช่ไหม
ก็มีนี่ไข่จระเข้ที่เราเห็นนะไข่จระเข้ไข่แดงวันนี้นะแขกรับเชิญของเรานะครับผมก็นอกจากผมนะฮะพี่อิงและพี่โน่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับน้องนุ้ยครับก็มาเยี่ยมรายการเราอีกแล้วครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนุ้ยครับ
เป็นไงน้องนุ้ยชอบชอบกินไข่ไหมจ๊ะ
ชอบมากค่ะไข่ไก่กับไข่เป็ด
ไข่เป็ด
วันนี้เป็นเมนูไข่ก็ต้องเชิญน้องนุ้ยมานะครับเพราะมันจะได้เป็นไข่นุ้ยนะครับ
เพราะอะไร
อ๋อ
เพราะว่านิสัยเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนไข่นุ้ยนะฮะคือเหมือนลิงมาก
น่ารักสดใสร่าเริง
เหมือนลิงอะครับซนครับ
ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะพลิกแพลงเมนูให้เป็นอะไรบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไข่เนี่ยก็เป็นส่วนประกอบเป็นวัตถุดิบสำคัญอย่างหนึ่งที่ประกอบอยู่ในอาหารของทุกๆชาตินะครับวันนี้นะฮะไข่ที่เรานำมานะฮะก็มีไข่หลายชนิดเลยทีเดียว
ครับ
นะครับผมอย่างตะกร้าแรกนี่เรามีไข่อะไรบ้างครับพี่ครับ
โอ้โห
ไข่ไก่
ไข่ไก่อันนี้ไข่เป็ดครับ
ไข่เป็ดนะฮะ
สีมอมอหน่อย
ส่วนสามฟองนี้
อันนี้ตัวนี้ไข่เค็มนะครับสีสีชมพูนี่ไข่เยี่ยวม้าครับ
ครับ
อ่าอันนี้ไข่เค็มแบบพอกนะครับยังไม่ล้างนะครับ
ก็คือนี่จะเป็นแบบดิบ
ครับใช่ครับ
ต่อไปฮะถาดที่สองครับ
อันนี้นะครับไข่นกกระทาแต่ตัวนี้พิเศษหน่อยครับ
ครับ
ไข่จระเข้
ไข่จระเข้
ไข่จระเข้ด้วยครับวันนี้เราได้กินไข่จระเข้ด้วย
ไข่จระเข้กินได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับกินได้ครับ
ดีด้วยนะครับกินดีด้วยเพราะว่าในไข่จระเข้เนี่ย ทุกสัดส่วนของจระเข้นะครับมันเป็นยาโป๊ชนิดหนึ่งนะครับก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจทั้งหมด
ใช่
ใครที่เป็นหอบ
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้
ถูกต้องเป็นภูมิแพ้เปล่ากินไข่จระเข้เลยครับ
เหรอคะ
วันนี้นะครับทางเชฟไผ่นะครับเขาจะใช้ฝีมือมาทำอาหารนะฮะไม่ใช้เครื่องมือในขณะที่เราเห็นเชฟกระทะเหล็กของเราเนี่ยหลายๆครั้งคือจะมีเทคโนโลยีนะครับผมวิวัฒนาการในการทำอาหารเยอะ
และเชฟไผ่เขายังบอกนะครับว่าเขา เริ่มทำอาหารตั้งแต่เชฟกระทะเหล็กยังดูดขวดนมอยู่เลยขนาดนั้นเลยอ่ะ
นี่คุณชาคริตนี่แกะป่ะครับ
น่าจะเป็นแกะนะฮะรู้สึกว่าเหมือน
มันเยอะขนาดนี้น่าจะแกะนะฮะ
โอ้โห
ใช่ครับ
แต่ที่นี่เขาแกะออกแน่ครับแต่ไม่รู้
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ที่เห็นเนี่ยนะครับไม่ใช่แกะนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อสันในนั่นเองครับ
อ๋อเป็นเนื้อสันในอย่างดีใช่ไหมแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ
โอ้ยตายแล้วแต่เชฟเก่งมากเลยค่ะเนี่ยมีการแต่งต้องแต่งก่อนเหรอคะ
อันนี้จะอันนี้จำเป็นครับ
ตัดแต่งมันออก
เขาเรียกเขาเรียกเหมือนเหมือนเวลาทำเล็บอะครับที่เขาบอกไป Frenching อะฮะเหมือนกันครับ
นี่นี่มีกุ้งมังกรด้วย
นะฮะตอนนี้ก็เป็น lobster นะครับของทางเชฟไผ่นะครับ
ว้าว
นะฮะมีกุ้งมังกรออกมานะครับก็ผ่าครึ่งนะฮะแบะตรงกลางนะครับ
อันนี้เข้าใจว่ากุ้งมังกรเลนนะครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังรู้สึกเหมือนทำครีมนะครับ
ใช่
ใส่พริกไทยดำเข้าไปหน่อยนะครับเมื่อสักครู่
นี่เนื้อล้วนๆนะครับ
ใช่ครับแค่เนื้อมาล้วนๆ
โอ้โหว่องไวมากนะครับ
มากเลยนะคะ
แต่
โอ้ยถ้าอันนี้แค่เอาไปจี่ในกระทะก็อร่อยแล้วนะคะเนี่ย
ครับ ตอนนี้ทางเชฟเอียนนะครับก็เริ่มหั่นเนื้อมาเป็นชิ้นประมาณเป็น fillet นะฮะ
โอ้โหเนื้อแบบนี้
สวยมาก
จริงๆแล้วกินดิบได้เลยนะฮะ
ครับ
มันนุ่มขนาดนี้นี่กินกินเหมือนปลาดิบได้เลย
ครับ
อันนี้อันนี้ชาคริตอยากชิมไหมครับเนี่ย
อยากครับผมชอบมากครับเนื้อแดงอย่างนี้นี่ผมชอบมาก
ฝั่งเนื้อฝั่งกุ้งมังกรนี่ผมชอบ
เนื้อดีมากครับเนื้อดีมาก
ตอนนี้ครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับผมก็เมื่อกี้เห็นสักครู่เมื่อสักครู่นะก็เห็นเอาความเป็นไทยมาแล้วครับมีตะไคร้นะครับเข้ามาเอาไปต้มในน้ำที่ต้มไว้นะครับ
ไอ้ดำๆที่อยู่ตรงก้นนี่คืออะไร
หมกก้นกระทะไหม้อยู่แล้วครับ
ครับผมเป็นเป็นหม้อประจำตัวของเขานะครับ
นึกก็นึกว่าเอ๊ะเชฟใส่หมึกปลาหมึกหรือเปล่า
กระเทียมกระเทียมก็มาบุบนะครับเชฟกระทะเหล็กของเราครับก็แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะครับ
จะเอาแต่ไข่แดงแล้วนะครับ
ครับก็ได้ไปเมื่อกี้หนึ่งฟองแล้วนะฮะ
แต่นี่อยากเห็นไข่ข้างในจระเข้จังเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าในนั้นจะเป็นเครื่องแบบว่าเหมือนเอาไป poach นะฮะมีโรสแมรี่แล้วก็เหมือนจะมีเนื้อกุ้ง
ถ้างั้นน่าจะเป็นซูวีทอีกแล้ว
อีกแล้ว
นี่ครับเนี่ยทำเป็น
สุญญากาศอีกแล้ว
สุญ
ญากาศนะครับ
อันนี้เห็นเขาบอกว่าเวลาใช้เทคนิคนี้เนี่ยเนื้อข้างในเนี่ยมันจะยังแบบว่า
เหมือนเดิม
ชุ่มน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
สุกสุกแบบดิบอะครับ
สุกแบบดิบ
สุกแบบดิบ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณจะคิดครับถูกต้องแล้วนะครับที่เห็นนั่นก็คือถุงที่เขาเรียกว่าเครื่องซูวีนะครับก็จะใช้อุณหภูมิแค่ หกสิบห้า องศานะครับในเวลา สิบห้า นาทีทำให้กุ้งนั้นกึ่งสุกกึ่งดิบเนื้อยังหวานอยู่เลยล่ะครับ
แล้วก็มีใส่
โรสแมรี่
ใส่เครื่องปรุงลงไป
มีโรสแมรี่มีอะไรอยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับ
ครับมันจะได้กลิ่นหอมนะครับ
ทางเชฟเบียนฮะก็เอาไข่ขาวมา
ทำฟองแล้ว
ปั่นแล้วนะครับเป็นฟองแล้วนะฮะ
ทำโฟมนะครับ
ทำโฟมใช่
โฟมไข่ขาว
จะเอามาทำอะไรนะคะเนี่ย
ถ้าเวลาไข่ขาวเห็นปั่นอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปทำเป็นขนมเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ น่าจะใช่แล้วครับเพราะนี่ผสมน้ำตาลเข้าไปแล้วนะครับ
งั้นวันนี้จะต้องมีเมนูของหวานหนึ่งอย่างแน่เลย
คุณจะคิดครับ
ครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับวันนี้นะครับเมนูของเชฟกระทะเหล็กของเรามีของหวานด้วยนะครับนั่นก็คือขนมถังแตกครับ
เป็นไทยจริงๆครับวันนี้ วันนี้เป็นไทยจริง
ๆนี่ดูกรรมวิธีการทำนี่ดูไม่ใช่แบบเป็นขนมไทยเลยนะคะ
ถ้าขนมถังแตกก็ต้องมีมะพร้าวสิครับใช่ไหมครับนีโน่
นี่ครับนี่คือสไตล์ของเชฟเอียนนะครับจะวิ่งไปสไลด์ไปนะครับสนุกแกละอยู่ในครัวนะครับ
อุ้ยแต่เมื่อสักครู่นี้เห็นแบบว่าทาง
เชฟผู้ท้าชิง
เชฟผู้ท้าชิงอะค่ะโอ้โหมีการเอา
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยมัน
ไข่ไข่ฮะครับ เอามันของ lobster นะครับลงมาผสมในรู้สึกจะเป็นนมหรือเปล่านะครับตอนนี้ทางเชฟเอียนนะครับตอกไข่นะฮะใส่ใน cling film นะฮะในฟิล์มใส
อ๋อ อันนี้
คือต้องการให้เป็น
เหมือนกันร้อนหรือเปล่า
ใช่ครับปกติถุงพวกนี้น่าจะเอาไป เอาไปปรุงอาหารได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น
ครับครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับกำลังจะเอาไข่ไปต้มนะครับในน้ำร้อนนะฮะเก้าสิบหกองศานะครับคือข้างนอกเนี่ยผมไปถามเคล็ดลับมาเขาบอกจะสุกแต่ข้างในยังคล้ายเป็นไข่ตานีเป็นลาวาอยู่เลยละครับ
ยางมะตูมอ๋อก็นี่คือเข้าใจแล้วล่ะก็คือ
เอามาแรปแบบนี้แล้วก็ไปลงไปไปจุ่มในน้ำร้อนนะครับที่เราคาดกันเมื่อสักครู่นี้
ถุงนี้กันความร้อนได้ครับ
ทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับผมก็เริ่มเอาพวกพริกกระเทียมนะครับผม
ผิวมะกรูด
พริกกระเทียมมะกรูดผักชีนะครับรากผักชีนะฮะลงมาทำเครื่องแกงแล้วล่ะครับ
คุณชกิดครับครับที่เห็นเชฟผู้ท้าชิงของเรากำลังเตรียมเครื่องปรุงอยู่เนี่ยนะครับเขาก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่านะครับเดี๋ยวจะมีพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับหอมแดงรากผักชีกะปิกระเทียมเอามาปั่นรวมกันจะทำเป็นเครื่องแกงเขียวหวานละครับ
ทำแกงเขียวหวานนะครับใส่กะปิลงไปด้วย
ครับวันนี้
เหลือเวลาอีกสี่สิบห้านาที
โอ้โห แป๊บเดียวสิบห้านาทีไปแล้วเหรอเนี่ย
แป๊บเดียวเองฮะเวลาผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะครับ
ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะเนี่ยนี่ไง
นี่ไงมาแล้วถังแตกนะครับ
ถังแตก
ในสไตล์ของเชฟเอียนนะจะดูคล้ายๆเหมือน
แพนเค้ก
แพนเค้กฮะ
ใช่ครับ
คุณชกิดครับ
ครับผม
ผมขอแจ้งเมนูนะครับของเชฟกระทะเหล็กนะครับที่เห็นอยู่นะครับนั่นคือขนมถังแตกนอกจากนั้นยังมีสเต็กสันในกับไข่ Iron Chef ซอสไข่เค็มกับกุ้งมังกรและห่อหมกหอยเชลล์ไข่กระทะครับ
โอ้โห
ห่อหมกหอยเชลล์ไข่กระทะ
ไข่กระทะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าทางเชฟกระทะเหล็กเนี่ยจะใช้ไข่อะไรมาทำเป็นห่อหมกวันนี้นะครับเชฟเอียนนะครับผมน่าจะเป็นเมนูที่ค่อนข้างต้องใช้เวลาและปราณีตนะครับเพราะว่าธรรมดาตั้งแต่เราเริ่มรายการของเรามาเนี่ยครับเวลาเชฟเอียนแข่งทีไรจะทำห้าเมนูทุกครั้ง
ใช่เลยครับ
วันนี้เหลือสี่เมนูครับสี่เมนูตามกฎของเรา
จริงด้วยนับไปนับมา
ที่ตั้งเอาไว้เลยตอนนี้ครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับก็เริ่มเอาไข่นะครับเมื่อกี้มีเห็ดใส่ลงเข้าไปใน ในส่วนผสมของไข่นะครับต้นหอมนะครับ มีแครอทนะฮะ
ไข่เจียวเหรอคะเนี่ย
คล้ายๆเหมือนจะทำอย่างนั้นนะครับ
ใส่เครื่องเข้าไป
รู้สึกเหมือนมีกุ้งด้วยหรือเปล่านะ
มีครับมีครับมีครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ผมขอแจ้งเมนูของเชฟผู้ท้าชิงนะครับวันนี้นะครับเราจะได้เห็นกุ้งมังกรผัดพริกแกงเขียวหวานต้มส้มไข่สายทองไข่ season change และ mixed berry สลัดกับซอสขิงละครับ
โอ้ ตอนนี้ทางเชฟเอียนก็นี่ครับไข่ลงไปต้มแล้วนะครับ
แต่วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เห็นเชฟกระทะเหล็กของเราทำอาหารไทยให้ดูนะ
ครับ
ทำอะไรครับ
มีอะไรแดงๆด้วยเนี่ย
มีแดงๆด้วย
คุณชกิดครับที่เห็นนั่นคือเอ่อเป็นเหมือนกับน้ำมันน้ำพริกเผานั่นเองนะครับ
อ๋อเป็นน้ำมันพริกเผานะครับ
แล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะทำเมนูห่อหมกหอยเชลล์ไข่กระทะนะครับในภาชนะที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะมีไข่จระเข้ด้วยนะครับเขามีความเหนียวหนืดละครับ
อ๋อไม่น่าละมันหนืดขนาดนี้
ครับสรุปว่าเลือกที่จะใช้ไข่จระเข้นะครับมาทำห่อหมกนะครับ
โอ้
ต้องอย่างนี้
คิดว่าไม่ควร
ขนมถังแตกของเชฟเอียนครับ
แช่ตู้เย็น
ไปแช่ตู้เย็นนะครับใส่แป้งพอกลับแล้วพับครึ่งนะฮะตอนนี้ทางเชฟผู้ท้าชิงของเรานะครับก็เครื่องแกงนะครับลงไปผัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็คราวนี้ก็เอากะทินะฮะลงไปก็จะทำแกงเขียวหวานแล้วล่ะครับ
ครับ
ตอนนี้ครับเชฟเอียนนะครับก็กำลังเอาชิ้นฟิเลนะครับ ลงไปทอดนะครับผมมีกระเทียมนะฮะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยดำและใบที่เห็นอยู่น่าจะเป็นใบมะกรูดครับใบมะกรูดครับทางทีมของเชฟกระทะเหล็กเหมือนกันครับกำลังเหมือนทำอะไรสักอย่างนะครับ
ไข่กระทะไงคะ
ไข่กระทะใช่ไหมฮะ
น่าจะใช่ครับไอหอยเชลล์ของเขาอะครับ
ตอนนี้ครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับต้องดูกันว่าเขากำลังนึ่งอะไรอยู่ข้างในนั้นโอ้
หอยเออไม่ใช่ไข่ไข่
ไข่
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกครับ
เฮ้ยมีไข่ปลาหมึกด้วย
มีไข่ปลาหมึกนะครับผสมเข้ามาด้วยนะครับมาในนี้เนี่ย
นี่ไข่มดแดงป่ะคะ
ไข่มดแดงครับพี่โดครับเคยเอาไปลงไข่มดแดงเราไปผัดกับน้ำมันหอยนิดๆนะครับผมใส่น้ำมันหอยนะครับผมหยอดซีอิ๊วไปหน่อยแล้วก็ไข่
ไข่
ไข่ไข่ผัดกับไข่นี่แหละครับอร่อยมากกับกระเทียมนิดหน่อยจะอร่อยสุดๆครับ
คุณจะคิดครับวันนี้ผมไปสอบถามเชฟมานะครับโอ้โหนอกจากไข่มดแดงนะครับเดี๋ยวยังมีไข่เยี่ยวม้าไข่แมงดาไข่นกกระทาไข่ปลาแซลมอนวันนี้สารพัดไข่เลย
สารพัดไข่จัดเต็มนะครับ
จะได้ชิมกันในเมนู mix berry สลัดกับซอสขิงล่ะครับ
โอ้
นี่ไงที่บอกว่าจะเอาเบอร์รี่มาทำอะไร
เบอร์รี่นี่คือเบอร์รี่ไข่หรือเปล่านะฮะหลากหลายไข่
คุณจะคิดครับที่เห็นนั่นก็คือไข่ตุ๋นนะครับเอาไว้ทานกับข้าวทอดนะครับในเมนูนะฮะไข่ season change ครับ
โอ้
ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงที่ใช้ศาสตร์การรังสรรค์แบบไทยๆก็ออกเมนูมาต่อก่อนกับเชฟกระทะเหล็กแล้วเชฟกระทะเหล็กอาหารยุโรปจะเอาความเป็นไทยออกมาสู้ได้ดีแค่ไหนการแข่งขันทำอาหารที่เต็มไปด้วยรสชาติความเป็นไทยของเชฟทั้งสองจะออกรสชาติได้เข้มข้นขนาดไหนอาหารของใครจะตอบโจทย์ความเป็นไทยได้ล้ำเลิศกว่ากันติดตามช่วงหน้าครับ